สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนนี้มีมาฝาก 3 คู่ เป็นระดับความมั่นใจ 10 ดาวล้วนๆ แล้วก็บังเอิญเหลือเกินนะ ไม่ได้เจตนา ไม่ได้ตั้งใจ ที่ให้มันอยู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันทั้งหมดนะ เกมแรกนะเป็นเกมระหว่างเอาหมวกกับโวฟหมวกครับ 10 ดาวตัวแรก โมคุ้มกับแฟรงก์เฟิร์ตเป็น 10 ดาวตัวที่ 2 และตบท้ายด้วยดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นมิวนิกเป็น 10 ดาวตัวที่ 3 ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง และก่อนอื่นครับขอฝากด้วยนะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกการวิเคราะห์จากเราในทุกๆวัน มาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคป เป็นการพบกันระหว่างเอาหมวกกับโวฟหมวก ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเวลา สองทุ่มครึ่ง นะหัวค่ำเลย สนนราคาให้ทีมเยือนโวฟบวก บุกมาต่อที่ปอป่า-5 สถานการณ์ปัจจุบันในตารางลีกนะครับ เอาหมวกเป็นทีมอันดับที่ 10 มีอยู่ 12 คะแนน ส่วนโวฟหมวกนี่อยู่อันดับที่ 13 มีอยู่ 8 คะแนน มาดูข้อมูลพื้นฐานครับ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีม เจ้าบ้านครับ เอาหมวกครับ ก็คือชนะ 3 แพ้ 2 ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับ เพราะด้วยชื่อชั้นทีมระดับเอาหมวกชนะได้ถึง 3 เกมจาก 5 เกมเป็นเรื่องที่ดี และดีมากยิ่งขึ้น เมื่อ 3 เกมที่ว่านั้นเป็นการชนะต่อเนื่องก่อนมาเจอกับโวฟหมวกในเกมนี้ ก็คือชนะมารัวๆต่อเนื่อง ชนะเบรเมน ชนะบาเยิร์น และล่าสุดก็คือชนะชาเก้ และดีกว่านั้นอีก ก็คือในแง่การลงทุนอันนี้สิ่งสำคัญเลย ทำกำไรได้ถึง 4 เกม ขาดทุนเกมเดียว ก็เรียกว่าถ้าตามเอาหมวกนี่ก็ขึ้นเหลาครับ นะ กินชาบูอยู่ MK ได้ สบายๆ ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนโวฟหมวกนะครับ ด้วยชื่อชั้นทีมแล้วเนี่ยโวฟหมวกดูดีกว่า แต่ระยะหลังเองโวฟหมวกก็ดูแผ่วลงไปมาก ตอนนี้ก็ยังเป็นทีมที่อันดับต่ำกว่าเอาหมวกด้วย ผลงาน 5 เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะ 2 แพ้ 3 ชนะ 2 แพ้ 3 ดีนิดนึงตรงที่เกมล่าสุดเนี่ยเก็บชัยชนะเหนือสตุตการ์ดได้ ก็น่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นครับสำหรับทีมโวฟบวก ด้วยผลงานแบบนี้ครับในแง่การลงทุนจึงทำกำไรได้แค่2เกมขาดทุน3เกม หักลบกลบหนี้แล้วก็ขาดทุนเข้าเนื้อนะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวกันหน่อยนะสำหรับโวบวกเพราะนั้นเทียบผลงานกันตรงนี้ ทั้ง5เกมหลังสุดและการลงทุน เอาบวกดูดีกว่า มาดูข้อมูลสถิติการเจอกัน ตรงนี้5เกมคงต้องบอกว่าโวบวกดูดีกว่าแล้วนะเมื่อสักครู่ได้เป็นเอาบวกดูดีกว่า ตรงนี้สถิติเป็นโวบวกดูดีกว่าเพราะ ใน5เกมหลังสุดโวบวกชนะถึง3เกม แพ้1เกมเสมอ1เกม นะถ้าเทียบกันในเรื่อง มีราคาต่อรองเท่าเกมนี้ ก็ยังดูว่าเป็นโวบวกดูดีกว่าอยู่ดีเพราะว่าชนะ3เกมกินราคา3เกมเอาบวกกินราคา2เกม แต่อย่างไรก็ตาม มันมีจุดดีอยู่นิดนึงสำหรับเอาหมวกกับสถิติการเจอกันตรงเนี้ย ตรงที่การเจอกันล่าสุดเนี่ยเอาหมวกเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะโมบวกไปได้ 3-0 ถามว่ามันดีกว่ายังไง มันดีกว่าในแง่ของจิตวิทยานะ ผมอยากให้นึกถึงคู่ระหว่าง อินเตอร์กับบาร์เซโลนา ที่ล่าสุดอินเตอร์เอาชนะบาร์เซโลนามาได้ 1-0 ถ้าไปดูสถิติการเจอกันจะพบว่าบาร์เซโลนามีสถิติที่ดีกว่าอินเตอร์มิลานอย่างชัดเจนมาก แต่สถิติเหล่านั้นจะถูกลืมไปหมดเลยทั้งนักเตะบาร์เซโลนาและนักเตะอินเตอร์มิลาน เพราะทุกคนจะจำว่า ล่าสุดอินเตอร์มิลานเอาชนะบาร์เซโลนาได้ 1-0 ถูกไหมแม้ตัวเราเอง ก็จะต้องคิดถึงมุมนั้น นะอันนี้คือเชิงจิตวิทยานะ เอาแหละ เพราะนั้นในภาพรวมของข้อมูลพื้นฐานเนี่ย ก็คงต้องบอกว่าเอาหมวกดูดีกว่า ในแง่ของภาพรวม กับการลงทุนส่วนสถิติการเจอกันเป็นวัวหมวกดูดีกว่านะ เอาประมาณนี้ มาส่องพูดูแฮนดิแคปกันดีกว่าครับวันนี้บรรดา5เจ้าท็อปเขาคาดการณ์ เขามองเกมคู่นี้บทสรุปควรเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกว่า ในสายตาเจ้า5เจ้าท็อปนะ มองไปที่โอกาสเสมอเด่นที่สุดครับเพราะมีการปรับราคาลดลงหมดเลย แล้วก็มีการปรับราคาลดลงเพิ่มเติมในช่องเจ้าบ้าน3ราย มีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้ ในขณะที่ช่องทีมเยือนครับทั้ง5ราย ต่างเห็นตรงการปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยคือไม่เชื่อว่าโมบวกจะ บุกมาเอาชนะเอาบวกได้ในเกมนี้ เพราะนั้นเกมนี้ถ้าไม่จบด้วยการเสมอกันไปคือเจ้าเนี่ยช่างช่องเสมอมาเป็นอันดับที่1นะ ถ้าไม่จบด้วยการเสมอกันไปก็เป็นเอาบวกชนะ แฮนดิแคปเป็นราคาโวล์ฟบวกหมูต่อนอกบ้านปอป่า-5 เรทนี้เจ้าก็จ่ายทางฝั่งบอลต่อเพิ่มขึ้น4ราย ไม่ขยับราคา1ราย นะครับในขณะที่ฝั่งบอลรอง เจ้าปรับลดลงทั้ง4รายไม่ขยับราคา1ราย ก็เห็นได้ชัดว่าแฮนดิแคปนี้ เจ้าเชื่อใจทางฝั่งบอลรองเจ้าบ้านมากกว่ามีโอกาสกินราคาได้มากกว่า เรทที่เปิดมาก็แตะ 1.7 ไปแล้วนะไม่ได้อยู่ที่ 1.8 ปกติรองที่ปปา-5เนี่ยก็ควรจ่ายอยู่มา 1.8 นะ แต่เนี่ยเหลือ 1.7 ครับนอกจากไม่ล้น ไม่เสมอแก้วด้วยครับพ่องๆเลยอะนะเกมเนี้ย เพราะนั้นดูพูดูแฮนดิแคปนี้ยืนอยู่ฝั่งบอลรองเจ้าบ้านเอาหมวกทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะลูกเสมอหรือเป็นทีมเจ้าบ้านชนะเลยก็ตาม เมื่อไปผูกกับข้อมูลเบื้องต้นเมื่อสักครู่ ยังไงซะเกมนี้ก็ต้องสวนรองเอาหมวกสถานเดียว ไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว ด้วยมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่แพ้เป็นพื้น และถ้าจะมีทีมชนะได้ในเกมนี้ก็สมควรเป็นเอาหมวกอย่างแน่นอน อยู่รองเอาหมวกครับ คู่ที่2ครับ เป็นการพบกันระหว่างโมคุ้มกับแฟรงก์เฟิร์ต เรามาเช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคปกัน แข่งขันกันหัวค่ำเหมือนเดิมนะเหมือนคู่เมื่อสักคู่เนี้ย สองทุ่มครึ่งนะแหมลิ้นมันก็คอยจะพันกันจริงๆมีอยู่อันเดียวเนี่ยพันกันจัง เกมนี้นะฮะแฟรงก์เฟิร์ตครับบุกไปต่อนอกบ้านครึ่งลูก ก็ถามว่าราคาแพงไหมไม่แพงถูกไหมบางท่านบอกถูก แน่นอนครับมันก็ถูกหักลบกบหนี้ด้วยหลายสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการ ที่ลงเล่นเกมกลางสัปดาห์มาไม่ว่าจะในเรื่องที่พวกเขาอาจจะมีการ rotation ทีมในบางจุดบางตำแหน่ง ไม่ว่าจะในฐานะทีมเยือน นะมันก็นู่นนี่นั่นราคานี้มันก็เลยดูไม่ถูกไม่แพงกลางๆอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ในลีกตอนนี้ โมงคุ้ม ยังคงอยู่ในตำแหน่งบ๊วยของตารางเหมือนเดิม มีเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นเอง นะท่าทาง จะไม่รอดเอานะโมงคุ้มฤดูกาลนี้ถ้ายังไม่รีบฟื้นไข้ พวกเขาคงต้องพยายามหน่อยนะครับ ในขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตเองเนี่ยรั้งอยู่อันดับที่6นะ มีอยู่14คะแนน ถ้าเกมนี้มี3แต้มกลับออกไปได้ โอ้ก็น่าจะสนุกนะ เชื่อว่าจะได้ขยับอันดับขึ้นไปอีกเยอะเลย นะมีลุ้นยาวๆ มาดูภาพรวมกันหน่อยครับ ผลงาน5เกมหลังสุดของทางโมงคุ้มครับแน่นอนครับมันเป็นทีมบ๊วย ก็คงจะหาเนื้อหาสาระที่ดีได้ยาก พวกเขาเสมอ1แพ้4ครับ แต่ในแง่การลงทุนก็ ดีนิดนึงตรงที่อย่างน้อยยังมีเกมมีคู่ ที่ทำกำไรได้บ้างนะแม้มันจะเล็กๆน้อยๆนะในครึ่ง2ครั้ง ขาดที่เหลือก็ขาดทุนทั้งหมด หักลบกบหนี้แล้วก็ยังเข้าเลือดเข้าเนื้ออยู่เยอะสำหรับโมกุ้ม ไม่ดีทั้งผลงานภาพรวมไม่ดีทั้งแง่การลงทุน ส่วนทางแฟรงก์เฟิร์ตเองครับ5เกมหลังสุดรวมทุกรายการ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ชนะ3เสมอ1แพ้1ล่าสุดก็คือการเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไป นะ0-0เรียกว่าวันนั้นก็ทำให้ท่านต่อหลายท่านที่ตามสเปอร์นี่ช็อกตาตั้ง ส่วนท่านใดที่ตามบอลโอเคนี่ก็ กินครึ่งหนึ่งนะน่าเสียดายนะที่มันกินได้ครึ่งหนึ่งเพราะว่า มันเป็นราคาที่ไหลรองแรงอ่ะตอนแรกสเปอร์ต่อต้องครึ่งลูก สุดท้ายเหลือแค่ปอปาก็เลยได้ครึ่งเดียว จริงๆอยากจะลุ้นให้แฟรงก์เฟิร์ตชนะด้วยซ้ำ แต่เอาแหละภาพรวมผลงานของแฟรงก์เฟิร์ตดีในแง่การลงทุนก็ดีทำกำไรได้ถึง4เกมขาดทุน1เกมนี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ช่วงหลังพาขึ้นเหลา นะนั่ง MK ได้เหมือนกัน เทียบกันแล้วตรงนี้ครับทั้งผลงานภาพรวมทั้งการลงทุนแฟรงก์เฟิร์ตจึงดีกว่า แม้อย่างที่บอกครับแม้แฟรงก์เฟิร์ตจะผ่านเกมกลางสัปดาห์มาก็ตามก็ยังดูดีกว่าในภาพรวมๆ สถิติการเจอกันก็ดีกว่าครับ5ครั้งหลังสุดแฟรงก์เฟิร์ตชนะไปได้ถึง4ครั้ง แพ้แค่ครั้งเดียว นะตรงนี้ในข้อมูลพื้นฐานนี่แฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่าหมดเลย มาส่องพูดูแฮนดิแคปกันครับว่าวันนี้บรรดา5เจ้าท็อป เขามองเกมและคาดคะเนเกมนี้ไว้อย่างไร ในส่วนของราคาพูเนี่ยมี1เจ้าที่ปิดราคาไป นะไปเปิดแต่แฮนดิแคปอย่างเดียว แต่อย่างไรก็ตามก็ยังค่อนข้างชัดเจนนะ เพราะว่าเจ้า4รายที่เหลือปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนหมดเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลย ช่องเจ้าบ้านเพิ่มขึ้น3ราย ก็ยังเชื่อว่าเป็น ทีมเยือนที่จะบุกเอาชนะได้นะครับจาก การคาดคะเนของ บรรดา5เจ้าท็อป ในขณะที่ราคาครึ่งลูก เจ้าก็ยังเชื่อว่าในฝั่งบอลต่อทีมเยือนมีโอกาสกินแฮนดิแคปนี้ได้มากกว่าเพราะมีอยู่ถึง4รายปรับราคาลดลง ในขณะที่บอลรองเจ้าบ้านในราคาครึ่งลูกนี้เจ้าทั้ง5รายต่างก็ไม่เชื่อว่าโมงคุมจะทำได้ เพราะนั้นราคาพูนี้แฮนดิแคปนี้ ก็ยังคงชี้อยู่ในทิศทางเดียวกันก็คือบอลต่อนอกบ้านอย่างแฟรงก์เฟิร์ต บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่กระชี้แฟรงก์เฟิร์ตทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็เป็นเกมอีกคู่หนึ่งที่เอียงกระเทเล่อยู่ฝั่งเดียว วางใส่ต่อแฟรงก์เฟิร์ตครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ มั่นใจสุด10ดาวตัวที่2ครับ วางใส่ต่อแฟรงก์เฟิร์ต มาคู่สุดท้ายนะครับ นะมาเช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคปเป็นเกมบิ๊กแมตช์ในฟากฝั่งของศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ไปแข่งขันกันดึกสุดนะครับ 5 ทุ่มครึ่ง ดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์น10 ดาวตัวสุดท้ายครับสนนราคาให้บาเยิร์น บุกไปต่อนอกบ้านลูก -5 ดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นครับณนาทีนี้ต้องบอกก่อนว่าทั้งสองทีมนี้ ยังไม่ได้ขึ้นไปเถลิงเป็นทีมจ่าฝูงหรือรองจ่าฝูงนะ ด้วยที่ ดอร์ทมุนด์ปัจจุบันอยู่อันดับที่5ของตาราง มีอยู่15คะแนน นะฮะตารางมี15คะแนนนะครับในขณะที่ บาเยิร์นมิวนิกครับเป็นทีมอันดับที่3มีอยู่15คะแนนเช่นเดียวกัน15คะแนนเท่ากันแหละแตกต่างแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเอง คู่นี้นะครับก็ต้องบอกว่า สนุกแน่นอนเพราะต่างฝ่ายต่างก็ผ่านเกมกลางสัปดาห์มาเหมือนเหมือนกัน และก็ไล่หมดไล่ขยี้คู่แข่งมาเหมือนกันด้วย บาเยิร์นนี่กดวิกตอเรียพาเซ่นไป 5-0 ดอร์ทมุนด์บุกไปขยี้เซบีย่า 4-1 นะ ก็เรียกว่าทำกำไรกันเนียนๆภาพรวมของดอร์ทมุนด์ใน5เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะ2แพ้3พอมาดูภาพรวมเนี่ยไม่ดีละดอร์ทมุนด์ ทีมระดับดอร์ทมุนด์ชนะได้แค่2เกมจาก5เกมแล้วที่เหลือแพ้หมดนี่ไม่โอเคนะ ในแง่การทุนทำกำไรได้แค่2เกม ขาดทุน3เกม ก็ไม่ดีเช่นเดียวกัน เข้าเลือดเข้าเนื้อ ส่วนทางบาเยิร์นมิวนิกครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการชนะ3เสมอ1แพ้1ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ไม่ได้ดีมาก เพราะปกติแล้วทีมระดับบาเยิร์นมันควรจะชนะ4เสมอ1ไม่ควรมีหลุดแพ้เลย นะและเกมที่หลุดแพ้เนี่ยดันไปหลุดแพ้เกมเยือนด้วย และไปหลุดแพ้กับทีมอย่างเอาหมวกด้วย มันขี้เหร่ตรงเนี้ย ไปหลุดแพ้กับทีมที่อ่อนกว่าดูอ่อนกว่าดอร์ทมุนด์ด้วยซ้ำไป ไปแพ้เฉยเลย ในแง่การทุนดีหน่อยครับอย่างน้อยก็ทำกำไร3เกมขาดทุน2เกม หักลบกบหนี้แล้วก็ยังพอได้หิ้วกับข้าวกลับบ้านได้ เพราะนั้นภาพรวมของผลงานตรงนี้5เกมหลังสุด และการลงทุน บาเยิร์นมิวนิกดูเหลื่อมล้ำกว่าดอร์ทมุนด์นะ สถิติการเจอกันอันนี้บอกเลย 5 ครั้งหลังสุดบาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าดอร์ทมุนด์ เพราะชนะรวด ไม่ว่าจะเหย้าหรือเยือน แต่จะสังเกตว่าทุกเกมเดือดตลอดนะครับ เพราะว่าสกอร์มันไม่มีแบบยิงข้างเดียวเลย มันมีแต่การชนะแบบโดนเถียงตลอด บาเยิร์นชนะก็จริงแต่ดอร์ทมุนด์ก็เถียงได้ตลอดนะ 3-1 2-3 1-3 4-2 2-3 โดยเฉพาะในเกมที่บาเยิร์นมิวนิกออกไปเยือนดอร์ทมุนด์เนี่ยดูแล้ว เป็นการชนะเบียดถึง2ครั้งนะ 3-2 3-2 วันนี้ต่อลูกหนึ่งก็ถ้ามองในมุมการต่อรองนะ มีเสียวเหมือนกันมีลุ้นเหนื่อยเหมือนกัน แต่ถ้ามุมมองในมุมของผลงานการเจอกัน ดูดีกว่าเยอะเลยบาเยิร์นมิวนิกนะ กินรัวๆไม่ใช่กินรัวๆต้องบอกว่าชนะรัวๆ เพราะนั้นภาพรวมของข้อมูลนั้นบาเยิร์นดีกว่านะทุกจุด มาส่องพูดูแฮนดิแคปครับ มาดูครับบรรดาห้าเจ้าท็อป เขามองคู่บิ๊กแมตช์เกมคู่นี้ควรออกหน้าไหนอย่างไร ต้องบอกว่าในเรื่องของราคาพู เจ้าเชื่อใจทีมเยือนครับ เพราะมี4รายปรับราคาลดลง ในขณะที่4รายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเสมอ และ4รายปรับราคาเพิ่มขึ้น ในช่องเจ้าบ้าน นะค่อนข้างชัดเจนครับ ราคาพูเชื่อใจทีมเยือนว่าจะชนะ ในขณะที่แฮนดิแคป1ลูกของบาเยิร์นก็ดูเหมือนว่าเจ้า4รายเชื่อใจบอลต่ออย่างบาเยิร์นจะสามารถชนะแฮนดิแคปนี้ได้ ในขณะเดียวกันบอลรองอย่างดอร์ทมุนด์แม้จะไปรองถึง1ลูก แต่มี4รายปรับราคาเพิ่มขึ้น หรือพวกเขาไม่เชื่อว่าดอร์ทมุนด์จะใช้แฮนดิแคปนี้กินราคาได้ เพราะนั้นดูจากราคาพูและแฮนดิแคปยังคงยืน และเชื่อใจ ทางฝั่งบอลต่อ เสือใต้บาเยิร์นทีมเยือนมากกว่า ที่จะเชื่อใจเจ้าบ้านเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะ เพราะฉะนั้น ทั้งพูทั้งแฮนดิแคปทั้งข้อมูลพื้นฐานมันเป็นเอกฉันท์ดีเหลือเกิน วางใส่ต่อบาเยิร์น เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวสุดท้ายครับ วันนี้ให้เชื่อใจเสือใต้นะ นั่นคือทั้งหมดทั้งมวลครับ10ดาว3คู่ อยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันล้วนๆครับ และย้ำว่าไม่ได้ตั้งใจให้มันอยู่อย่างนั้นนะ แต่ข้อมูลมันได้จริงๆก็ขอให้พวกเราโชคดี มีเงินใช้ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน กลับมาเจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ